ในที่สุดก็หนีไอ้บอสเวนนั้นมาได้สักทีนะครับ
転落死は回避できたようだな。
อันตรายโคตรๆเป็นฉากที่เร้าใจมากๆนะครับ แถม
これが
ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะครับ
ベイブの本体。
ห้องของเบเบล
だな。
นี่ก็เหลือเบเบล
ここからならベイブの全ての領域にアクセスできるはずだ。もちろん機能停止もな。
おや、これはすでに処理が走っているぞ。
เหมือนมีอะไรกำลังทำงานอยู่เลยนะครับ มีเสียงติ๊ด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 
なんか様子がおかしくないか？
ベイブが緊急事態用のプロセスを実行しているの。まさか私たちがここまで来たから。
โหมดฉุกเฉินของเบเบลเหรอ แต่ว่าเบเบลมันดูไซไฟแบบอลังการสุดๆนะ
何かしら。今一瞬レッドストリングスに似た感覚が。嵐、どうなってるの？
これは驚いた。見事にもぬけの殻だ。
ทุกอย่างว่างเปล่า
はあ？殻ってどういうことだよ。
หมายความว่ายังไงที่มันว่างเปล่านะ
そのままの意味さ。これほど何の痕跡も残さず完璧にデータを消し去るとは執念すら感じるね。
ก็คือเบเบลนะครับ ในกรณีฉุกเฉินมันได้ลบข้อมูลทุกๆอย่างของตัวเองออกไปอะเหรอ
つまりベイブが観念して自分で自分を止めたってこと？
そんな殊勝な心がけならいいが、どう考えても何かおかしいだろう。
เห็นด้วยกับชายเดนนะครับ
しかし、
บอกว่าถ้าเกิดมัน shutdown เองจริงๆมันก็
ともかくベイブにはもう何の実行力もない。
ขอบใจอยู่หรอกนะ แต่ว่ามันจะใช่อย่างนั้นจริงเหรอ
渡月の計画はそびえた
มันอาจจะวางแผนอะไรไว้ก็ได้นะครับ
ということでいいのか。
คือในกรณีนี้การที่บอสอยู่ๆก็ลบตัวเองไปมันไม่ใช่เรื่องดีนะครับ
釈然としないけれど、
มันคือเรื่องที่เราต้องระวังนั่นเอง
少なくとも現時点でこのコンピューター群がただのガラクタなのは確かね。
なんだ、いきなり通信が。おい、お前ら無事か？
おお、渡るか。通信の遮断機構が落ちたんだな。こりゃマジでベイブは機能停止したってことか。
ベイブを止められたのね。よかった。
また地震ね。
ちょっとずつ
อย่าบอกนะว่าคุณนาเกตมันใหญ่ขึ้นอีกแล้วอ่ะ
大きくなってる気がする。
ทั้งที่ เพิ่งผ่านไม่นานเองนะครับ
渡る、今の揺れはやっぱり。
คือมันเพิ่งแผ่นดินไหวก่อนที่เราเข้าโทเกสึเองนะครับ ซึ่งมันยังไม่ถึงวันด้วยซ้ำถ้าเกิดตามเนื้อเรื่องนะครับ แต่นี่แผ่นดินไหวอีกรอบแสดงว่าคุณนาเกตกำลังขยายใหญ่ขึ้นอีกรอบเหรอ
渡月の計画を阻止できたのは良かったけど、研究データが全て消えたのは喜べないわね。
ทำไมมันไวอย่างนั้นนะ
クナドゲートに関係する情報ももしかしたらあったかもしれないのに。
ねえ、カゲロウ、京香、他にどこか研究データを保存してたり、詳しい人がいたりとか。
残念だけど、レッドストリングス研究は何百年もかけて行われてきたことだし。
หายไปมากกว่า100 ปีแล้วนั่นเองนะครับเกี่ยวกับการวิจัยของเรสติงนั่นเอง
そもそもレッドストリングスは謎の多い超能力だ。
รวมถึงพลังของมันมีปริศนาค่อนข้างมากนะครับ
全貌を把握してるやつなんて誰もいないだろ。
ยังไม่มีใครสักคนที่สามารถใช้มันได้
じゃあ手がかりは何も。
皆さん、渡月の関係者でレッドストリングスについて詳しそうな方に一人心当たりがあります。
え、一体誰だ？
若菜さんですよ。レッドストリングスを持ち、カサネの養育係だった。それはつまり、カサネをレッドストリングス能力者として育てていくだけの知識を持っていたということでしょう。
何言ってるの？だっておばさまはもう。
そういうこと。直接聞きに行けばいいってことね。
直接って、おい、まさか。
レッドストリングスを使うのか。
ก็คือการย้อนเวลาในแบบเจาะจงเพื่อไปหาวากานะหรือก็คือแม่ของยูอิโตะนะครับ
他に可能性がないなら、私たちで取れそうな手段は
เพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับคุนะเกตแล้วก็เรสตริง
もうそれしかない。
だけど
นั่นเอง
心配。ユイトの脳に
นั่นดิถ้าเกิดใช้อีกเท่ากับว่ายูอิโตะมันอาจจะใกล้ตายหรือตายเลยอีกรอบเหรอหรือว่าไงหรือว่าจะฟื้นฟูแบบรอบที่
また負担かけることになるんじゃ。
やろう。
แล้วนะครับ คือการสร้าง
何もしなければクナドゲートは広がって
ความทรงจำใหม่เข้ามาแทนที่อะเหรอ
世界の終わりが近づいてくるだけなんだ。ダメでもともと俺がやれることは全部やりたい。カサネ、二人でレッドストリングスを使おう。
ならば俺たちは協力するだけだ。それで具体的にどうする？今ここで始めるのか？
レッドストリングスを使うには強い感情の起伏をコントロールしなければいけない。クナドゲートへ行きましょう。一度は飛んだ場所だから感覚を思い出しやすいと思うわ。
ゲートが開いた時の再現をするんだな。わかった。クナド高速へ向かおう。
ก็คือต้องใช้เลสติงเพื่อกลับไปหาแม่ตัวเองนะครับผม แล้วตอนนี้ไปไงอ่ะ ต้องไปที่ไหนอ่ะ ไปอ๋อไปกุนะไฮเวย์นะครับ กุนาดไฮเวย์ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในก่อนนะครับ เผื่อมีของมีอะไรตกหล่นนะครับ เราจะได้เก็บได้ มีอะไรไหม ไม่มีนะครับ เป็นฉากที่ วางแค่สี่เหลี่ยมนะครับ ดูเยอะแยะเต็มไปหมด แต่ว่ามันกลับว่าพอรวมกับ ฉากต่างๆ แล้วมันดูแบบ เรียกว่าไงดีอะ อลังการดีนะ <laughs> คือแบบ เกมนี้มันค่อนข้างทำฉากแบบโอเวอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น over scale แบบ รูปปั้นใหญ่ๆ ที่กว้างๆอะไรแบบนี้ แต่ว่ามันกลับทำให้มันดูรู้สึกตื่นเต้นดีนะครับ ว่ามันไม่ได้แบบใหญ่แค่รูปอะไรอย่างนั้น ดูมีอะไรดีนะครับ เราต้องไปที่ไหน คือ มีมอนไหมเนี่ย หรือว่ามันจะไม่มีมอนอ๋อถึงอีเวนต์เลยนะครับ โอ้โห คุณเกตใหญ่ขึ้นมากนะครับจากตอนแรกมันอันเล็กแบบเล็กมากๆเลยนะครับในตอนที่ part ที่เท่าไหร่ไม่รู้ที่เรามาเปิดคุณเกตกันที่นี่นะครับ
船戸ゲートってあんなに大きかったっけ？
นี่มันเซียนหกวิถีสร้างหรือเปล่าวะเนี่ย
拡大しているわね。間違いなく。50年後の未来と比べればまだ小さいけれど。
What the fuck นี่มันยังเล็กกว่า50ปีก่อนหน้านี้มากเลยเหรอ
いろいろなことを思い出すわ。
นี่ขนาดเล็กนะเนี่ยคือถ้าเกิดใหญ่กว่านี้คือครอบทั้งโลกเลยมั้งเนี่ย
レッドストリングス。いける気がする。
そうか。その感覚が俺にもわかるといいんだけど。
俺たちもサスでサポートしよう。皆の脳をつなげば超能力の底上げはできるはずだ。
それと、どんな未知の危険があるかわからないから、できるだけ早く現代に戻ってきた方がいいわ。そのためには確実に若菜さんに会える日時と場所、そこへピンポイントで飛べるといいのだけど。
2009年10月4日、六将市の旧海抜軍病院。そこへ行けば必ずおふくろに会える。おふくろの命日だよ。俺もあの時病院にいたし、間違いようがない。
そうか。その日に六将士が怪異襲撃を受けて、病院は今の周防新館に移転したんだったね。
わかったわ。うまくできるかわからないけど、その日と場所を強くイメージしましょう。
確認だが、僕たち全員で行くのか？10人の集団だと病院ではそこそこ目立つぞ。
そのことなのですが、僕の瞬間移動と同じように人数が多いほど脳への負荷が高いのではないでしょうか。
それじゃあ一緒に行く人を絞る？
カサネ、酷なことを言うようですが、僕はカサネ一人で飛ぶのが最も低リスクだと考えます。
ルカ。
どちらにしろレッドストリングス能力者以外は一定時間で引き戻されてしまうのでしょう。僕たちが同行することはいたずらにユイトとカサネの負担を増すことになるだけではないでしょうか。
それなら俺も一緒に行く。カサネ一人だけで行かせるのは。
いや、私もルカと同意見だ。別の懸念からだがね。推測でしかないが、ユイトと幼いユイト、同一人物が出会ってしまった場合、何が起きるのかわからない。仮定の話ではあるが、今回の挑戦の中で明確に避けられるリスクだと私は考えている。
คือ เหตุ คือลูกะค่อนข้างมีเหตุและผลนะครับ
けど
บอกว่าถ้าเกิดไปกันหมดมันค่อนข้างเป็นภาระให้กับ
会わないようにすれば。いや、
สมองของยูอิโตะครับเนื่องจากยูอิโตะเป็นเพียงแค่คนธรรมดาที่ถูกดัดแปลงให้มันมีพลังในตอนหลังนั่นเองนะครับ
絶対とは言えないのか。でも重ね一人っていうのは。
แล้วก็
私は一人じゃないわ。
ถ้า อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิด
みんなが支えサポートしてくれるんでしょ。
ยูอิโตะไปนะครับ อย่างที่อาราชิบอก ถ้าเกิดเจอตัวเองในอดีตนะครับ
それに、同じ力を持つあなたがここに残ってくれれば、
มันอาจจะเป็นปัญหาของโลกก็ได้เนื่องจากเวลาทั้งสองนะครับ
私がこの時代へ戻った時の目印になってくれる。
ไม่สามารถมีบุคคลคนเดียวกัน สามารถยืนทับกันได้นะครับ
そんな気がする。
มันเหมือนกับว่าเป็น
俺は遠出ってことか。
มันถ้าเกิดตามหลัก ใน Anime หรือมังงะเรื่องอื่นนะมันจะทำให้แบบโลกแตกโลกพังนะครับ
わかった。でも
เพราะว่าไม่สามารถเอา
無理はしないでくれよ。
ตัวตนเดียวกันมาอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันได้นั่นเองครับคล้ายๆ
ええ、
doppelganger หรือเปล่า
約束するわ。
อันนี้ไม่มั่นใจครับ แต่มันเป็นเรื่องแบบ
ねえ、ユイト、
มันน่าจะพูดว่า
手を出して。
คือก็ไม่รู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่มึงอย่าเสี่ยงเลยดีกว่ามันอาจจะทำให้โลกมันพังทลาย
あなたにレッドストリングスを貸してほしい。
もちろん、
หรือว่าอาจจะทำให้เกิดผลเสียได้นั่นเองนะครับ
それぐらいはさせてもらうさ。あの時の再現なら、俺の力もあった方がいいはずだ。
ก็เลยตัดสินใจว่าจะส่งไปแค่คาซาเนะคนเดียวนะครับแล้วให้ยูอิโตะ
それじゃあ、
คอยอยู่ที่นี่เพื่อให้คาซาเนะกลับมาได้
始めよう。
イメージしましょう。
ตรงเวลาที่สุดนะครับ
11年前の海抜軍病院へ。
จินตนาการไปเมื่อ 11 ปีที่แล้วที่ OSF Hospital ทุกคนใช้ลิงก์นะครับ
ママに会いに。
ส่งพลังให้กับคาซาเนะแล้วก็ยูอิโตะเพื่อใช้ Red String นั่นเอง แต่แปลกใจมากนะครับ เพราะว่าคาเรนมีพลังเยอะสุดๆ คุณอาเกะมีการตอบสนองนั่นเองนะครับ คือคาเรนใช้พลัง Red String ด้วยตัวคนเดียวนั่นเองนะครับ
頼む。
ไม่เชิงว่าคนเดียวใช้พลังของยูอิโตะให้ยูอิโตะ cast Red String ครึ่งหนึ่ง
ママの ところへ。
แล้วก็ ตัวเองใช้แทนในส่วนของคาซาเนะนะครับ
カサネ、
แต่ว่า
ここで待ってるからな。
ในตอนใช้ก็ยังถือว่าใช้พลังเยอะอยู่ดีนั่นเองนะครับ ทางที่เป็นตัวคนเดียวแท้ๆแต่แม่งโคตรโหด บอสของเรื่องแน่นอนครับคาเรน แล้วเราก็ส่งคาซาเนะนะครับ ไปที่
ユイト、大丈夫？ユイト！
อดีตส่งไปอดีตเมื่อ 11 ปีก่อนนั่นเองครับ อย่าบอกนะว่ายูอิโตะจะล้มอ่ะ
どこかで間違えてたら。
家の名を失うことになるぞ。
ここにいちゃダメだ。
すまない。後悔することになる。
やろう、ユイト。
君。
อย่าบอกนะว่ากูต้องกลับไปโลกความทรงจำอีกรอบมันเนี่ย เฮ้ยอย่าบอกนะอ๋อ คิดรู้แล้วครับ คือตอนแรกที่ยูอิโตะบอกว่าเนี่ยที่มาเข้า OSF เพราะว่ามีคนช่วยชีวิตเอาไว้ ความจริงแล้วคือคาซาเนะนะครับ ที่ย้อนด้วยเลสติงกลับมาหาแม่มาหาวากานะเนี่ย ในโลกอดีตเมื่อ 11 ปีก่อน แล้วได้ช่วยยูอิโตะในสมัยเด็กเอาไว้นะ ไม่ใช่ใครที่ไหนคือคาซาเนะนั่นเองนะครับ จากภาพเมื่อกี้ทำให้ผมนึกออกแล้วนะว่า สาเหตุที่จะทำให้คาซาเนะเจอกับยูอิโตะได้หรือก็คือมีคนมาช่วยยูอิโตะด้วยหน้าตาที่คล้ายๆคาซาเนะนั้นมีเพียงแค่คาซาเนะเท่านั้นนะครับ เนื่องจากเมื่อกี้เป็นเหตุการณ์เลสตริงกลับมาเมื่อ 11 ปีก่อนเมื่อถามหาเกี่ยวกับข้อมูลการวิจัยนะครับแล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับคุณเกตด้วยนั่นเองนะครับ
母さん、かくれんぼすごく上手だから、頑張って見つからないようにしなきゃ。
ผมคิดว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ ที่ทำให้
あまり遠くに行っちゃダメよ。
ยูอิโตะเจอกับคาซาเนะนั่นเองนะครับ
はい。
ตอนนี้เป็นวันที่ 11 หรือเปล่าหรือวันที่
こっちの方がいいかな。
4 นะ อ๋อ วันน่าจำไม่ผิด น่าจะวันที่ 4 ตุลานะครับ คือวันที่ ยูอิโตะ กับแม่อยู่ที่โรงพยาบาลแล้วกำลังเล่นซ่อนแอบกันอยู่นั่นเองครับซึ่งในวันนั้นจะเป็นวันที่
ユイトはどこに隠れたのかしら。
วากานะนะครับโดนออเทอร์ฆ่าตายนั่นเองครับ
ここならきっと大丈夫。
เป็นวันเดียวกันนั่นเองที่
お母さんから見えてないよね。
เหตุการณ์ทุกอย่างเกิดขึ้นนะครับ
すぐに見つけちゃうわ。
เดี๋ยวนะ วากานะจะตายก่อนตรงนี้เหรอ อ๋อ เราได้วางครับเป็นยูอิโตะตัวเล็กนะครับ
あ。
นี่ไงคาซาเนะ แสดงว่าตอนเกิดเรื่องที่ออเทอร์บุกนะครับ คนที่ช่วยยูอิโตะต้องเป็นคาซาเนะตัวจริงนั่นเองนะครับ
あなたはカサネなのね。
อ๋อ เธอคือคาซาเนะสินะ
あ、私は。え？
เอ๊ะ
ある日にね、届いたの。未来の記憶が。渡月にやってきたあなたの姿がそこにはあったから。ベイブは賭けに勝ったと言っていいのかしら。レッドストリングスの可能性を証明したのね。
ママ、一体どういうこと？
ベイブの中枢には過去のレッドストリングス能力者の脳がつながれているの。みんな重ねほどの力はなかったけれど、ベイブはその脳を使って疑似的なレッドストリングスを起こした。そしてデータを時を超えて転送したのよ。過去のレッドストリングス保持者にね。
転送？じゃあ消去されたわけじゃなかったのね。でもどうしてそれを？
ベイブの中にある私の脳と引き合ったのね。ベイブのデータは私の頭の中に転送されたのよ。
そんなことが。
ベイブは計画がついえないよう賭けに出たのよ。
とにかく膨大な量のデータが私の中に流れ込んできたわ。頭が割れるように痛んで気を失って、目覚めた時にもたらされた情報に気づいて愕然としたの。これでもさすがに全ての情報を転送したのではないんでしょうけれど。だからあなたが元気でいることは知っていたけれど、今は懐かしんでいる場合ではないわね。時間がないんでしょう。
ก็คือเบเบลนะครับ เมื่อสักครู่นะที่เกิดเหตุการณ์เหมือนติ๊ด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 นั่นขึ้นครับ
ありがとう、トーマ。クナドゲートのこと、何か知っているなら教えてほしいの。
คือเบเบลทำการ transfer ข้อมูลนะ
クナドゲートを消すには、
เหมือน Copy ข้อมูลทั้งหมดนะครับ แล้วก็
本当にユイトが死ぬしか方法はないの。
ส่งมาให้กับ ส่วนหนึ่งของสมองของเบเบล หนึ่งในนั้นก็คือวากานะนั่นเองนะครับ
ええ、そうよ。
ทำให้วากานะได้รู้เรื่องราวต่างๆในอนาคต
ユイトが生きている限り、
เกือบทั้งหมดนั่นเองนะครับคือวากานะเป็นสมองหลัก
世界はクナドゲートによって滅びてしまう。
そんな。
นะครับ เป็นสมองหลักๆเลยของเบเบลในยุคอนาคตนั่นเอง เนื่องจากสมองของวากานะสามารถใช้ Red String ได้นั่นเองนะครับ มีเพียงวากานะคนเดียวเท่านั้นที่เป็น
だからこそ私は
ดีไซน์ที่ใช้ได้
そうならないように準備をしてきた。
นะครับ จึงคล้ายๆเป็น main core นั่นเองนะครับได้รับข้อมูลค่อนข้างเยอะจาก
挑戦するのレッドストリングスが発現している今しかない。
เบเบลก่อนที่เบเบลจะทำการลบข้อมูลนั่นเอง
私をカサネの時代へ連れて行って。
วากานะขอให้ คาซาเนะนะครับ
わかった。
พาเธอผ่าน Red String กลับไปหายูอิโตะในปัจจุบันหรือก็คือไปโลกอนาคตนั่นเองครับ
理由はわからないけど、そうすればいいのね。
เพื่อ
お母さん、
บอกข้อมูลทั้งหมด
どこかに行っちゃうの？
เดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าถ้าเกิดว่าวากานะตัวจริงอ่ะยังไม่ตายเหรอ
その前にユイトを見つけないと。
เพราะว่า
見つけるって。
かくれんぼの途中なの。
ถ้าเกิด ผ่าน
大丈夫。
route นี้จริงๆนะครับถ้าผ่าน
すぐそこに
route ด้วยการที่ คาซาเนะนะครับพาวากานะข้าม
ようやく完成したの。
Red String ไปหายูอิโตะจริงๆแล้วก็
ユイトを記憶障害から守るための装置が。
หมายความว่าวากานะอาจจะไม่ตายในวันนี้นั่นเองครับ
それって
นี่
ユイトが今もつけているイヤーカフ。
もともとは海抜軍病院が作った特別な患者を管理するためのタグなんだけど、こっちは特注品なの。
มันตุ้มหูที่
これをユイトが今つけているものと交換すれば
ยูอิโตะได้รับจากคาซาเนะในอดีตนี่นะ
大丈夫。
คือเหตุการณ์นี้นี่เองนะครับ
その後で未来へ行きましょう。
ค่อน แสดงว่าเป็นเหตุการณ์ที่ต่อกัน
僕が大丈夫？
เนี่ย มันค่อนข้างยืนยันได้แล้วนะครับว่าเหตุการณ์ในวันนั้นเมื่อ
大丈夫になったら、
11 ปีก่อนของยูอิโตะนะครับที่ทำให้ยูอิโตะนำพาตัวเองมาสู่
お母さん、あのお姉ちゃんとどこかに。
OSF ได้นั้น
そんなの
เกิดจากวันนี้นั่นเองนะครับ เนื่องจากคาซาเนะช่วยชีวิตไว้แล้วก็ได้มอบตุ้มหูอันนี้ให้กับยูอิโตะ
だったらすぐにユイトを捕まえて。
え？
นั่นหมายความว่า
あ、ユイト、
วากานะ
待ちなさい。
จะต้องผ่าน Red String กลับไปนะเมื่อ 11 ปีที่แล้วนะครับ เท่ากับว่าวากานะไม่ได้ตายที่โรงพยาบาลนี้นะครับ แสดงว่ามันต้องมีเนื้อเรื่องที่ 11 ปีที่หายไปนะต้องมีเรื่องราวต่างๆนะครับ ไม่อย่างนั้น มันจะไม่ต่อเนื่องนะครับ เนื่องจากมันเป็น route ที่ว่าวากานะขอไปอนาคตนั่นเองนะครับ แล้วก็ ต่อด้วยการที่ว่าคาซาเนะเป็นคนที่มอบตุ้มหูให้กับยูอิโตะจริงๆนั่นเองนะครับ
え、あ、
お母さんは。
นี่น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ออเธอร์บุกนะครับ บุกที่โรงพยาบาล
見ちゃダメだ。君も急いでシェルターへ。
อันนี้เป็น OSF อพยพนะ น่าจะเป็นเกรดล่างๆนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นทหารแบบกองกำลังป้องกันตัวเองจะไม่ใส่ชุดอย่างนี้นะ จากที่เราเคยสู้ด้วยมานะครับ จะเป็นชุดทหารแบบพลทหารธรรมดานะครับ ไม่ได้ใส่แบบ ไม่ได้ใส่เกียร์แบบเมื่อกี้เมื่อสักครู่นะครับ ออเธอร์บิ๊กออเธอร์บุกนะครับ น่าจะเป็นคำสั่งของโทเกสึนะครับ ที่ให้ มาที่โรงพยาบาลนี้นะครับ แต่เดี๋ยวนะทำไมมันไม่ใช่เป้าหมายเป็นวากานะ แต่เป้าหมายเป็นไอ้นี่เหรอ มันยูอิโตะเหรอ มันต้องการที่จะกินฉัน
ユイト！
อ๋อ วากานะเองก็โหดใช้เล่นนะเนี่ย
はあ？
เนี่ยน่าจะเป็นส่วนหนึ่งความทรงจำในอดีตของยูอิโตะนะครับ ที่ทำให้ยูอิโตะ มันทำให้เราย้อนกลับไปใน part แรกๆได้นะครับ ตอนที่ยูอิโตะเรียกคาซาเนะนะครับ ไปคุยตัวๆว่าที่ผ่านมามีคนหน้าตาเหมือนคาซาเนะมาช่วยชีวิตเราไว้ไหมนะครับ ซึ่งเป็นพี่สาวหรือว่าเป็นครอบครัวนั่นเอง แต่จริงๆแล้วคือคาซาเนะที่ย้อนกลับมานั่นเองนะครับ
よかった、間に合って。
ดีใจที่มาทันเวลา
ユイト、説明してる時間がないの。これをつけさせて。
นี่ไง ช็อตในความทรงจำของยูอิโตะนะครับ
ママ、若菜さん、あなたのお母さんからお願いされたの。
うん、いいよ。
ตุ้มหูนี่มันน่าจะมีความลับอะไรสักอย่างที่เอาไว้ช่วยยูอิโตะนะครับ หรือว่าความทรงจำที่มันเคยกลับมาที่มันเคยขาดหายไปนะ
あなたは生きるのよ。
เนี่ยเป็นคำพูดเดียวกันกับที่ยูอิโตะจำได้
大丈夫ですか？
เดี๋ยวนะมัน พระเอกยูอิโตะมันเริ่มมีพลังจิตหลังจากที่มอบตุ้มหูให้เหรอ
この子を安全なところに。ジョー・スメラギのご子息です。
เขาคือลูกชายของโจครับ
わかりました。さあ、
เชิญทางนี้เลยครับ
こっちへ。
ลูกของหัวหน้าใหญ่นะครับ อย่าบอกนะว่าชอบบากิจังเพราะว่าเห็นคาซาเนะใส่อะซึ่งมันเป็นตัวที่ยูอิโตะให้คาซาเนะไปนั่นเองนะครับ คือมันเหมือนวนลูปเวลาเป็นวงกลมอะครับ มันเหมือนกับว่าเป็นการย้อนเวลากลับมาเพื่อตอบคำถามที่มันทิ้งปมเอาไว้ตอนต้นๆนะครับ ที่เราไม่รู้นั่นเองนะครับ แต่ว่า
君、大丈夫か？
ที่เมื่อกี้ให้ตุ้มหูปุ๊บเหมือนมีพลังไซโคคิเนซิสนะครับ ขึ้นที่พระเอก หรือว่าพระเอกใช้พลังได้เพราะว่าตุ้มหูอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับ เพราะว่าวากานะบอกว่ามันถูกสร้างมาด้วยคำสั่งพิเศษ
ユイト、ユイト、大丈夫？ユイト、しっかりして。
เป็นของพิเศษที่ถูกสร้างมาเพื่อยูโตะโดยเฉพาะ
思い出した。
เป็นอย่างนี้นี่เอง
あの時
จำได้แล้ว
助けてくれたのは
นั่นคือคาซาเนะ
カサネだったんだ。
เธอช่วยชีวิตฉันเอาไว้ แล้วก็กลับมา
そうだ、カサネ。
ใช่แล้ว คาซาเนะล่ะ เหมือนเมื่อกี้ยูอิโตะจมดิ่งลงไปในโลกแห่งความทรงจำนั่นเองนะครับ
ベイブの見せたビジョンと同じ。ということは。
ดูเหมือนเบเบลเลย หรือว่าจะเป็น
母さん。
ท่านแม่
なぜだ。おいカサネ、一体どういう。
ゆいと。
อย่าบอกนะว่าจะมาตายที่เนี่ย
話は後で。おそらく脳にかなりの負担がかかっているわ。どこかで休んでもらいましょう。
ですが、そうこうしているうちに元の時代へ引き戻されてしまうのではないですか。
それは大丈夫よ。私も弱いけれどレッドストリングス能力者だから。
ฉันคือผู้ใช้เลสติง
とにかく急いでアジトに戻ろう。
นะครับ ก็มีหลายๆเรื่องนะครับ เนื้อเรื่องที่แบบเริ่มเผยปมเริ่มตอบอดีตต่างๆแล้วนะว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
若菜さんは少し眠れば大丈夫そうよ。
ตอนนี้วากานะซังไม่เป็นอะไรแล้วตอนนี้กำลังพักผ่อนนะครับแล้วก็ไม่มี
脳に異常はないし、一時的な疲労の症状なの。
ยังไงความเสียหายกับสมองของเธอนั่นเองครับ
そう。大事じゃなくてよかったわ。
อ๋อ ดีใจที่ได้ยินอย่างนั้น
おふくろはこの時代にとどまれるって言ってたし、しばらくは休んでもらおう。
ถ้าเธอบอกว่าสามารถอยู่ที่นี่ได้สักหน่อยก็คงให้เธอพักได้ครับ
若菜さんがベイブの研究データを知識として持っているということなら、少し光明が見えるな。
そういえば、ベイブの中で出た話で少し気になることがあるのだけど、あそこでは怪異が意図的に作り出されていたけど、ニューヒムカの怪異化技術も同じようなものなの？
おそらくな。ナオミちゃんが撃たれた銃弾が特殊で、中に重粒子が込められていた可能性が高い。ニューヒムカがどこまで重粒子について掴んでいたかは、俺も探りきれなかったが。
しかし重粒子を銃弾化できるような技術があるなら、断絶の帯をどうにかすることもできそうなものだがな。
渡月もニューヒムカもできていないということは、制御が困難なのでしょう。粒子量が関係あるのかも。
なあ、断絶の帯って重粒子でできてるんだよな。じゃあ空から降ってくる怪異も元は何かの生物なのか。
鳥じゃないよね。断絶の帯があるのは成層圏あたりって習ったし。でも他に生き物って。
断絶の帯の外、宇宙からやってきていると考えるのが妥当だろうね。例えば月から。
ほぼ正解。断絶の帯の外側にある月のステーションから生物の遺伝情報が投下されているってことらしいわ。
怪異の効果自体も月の差し金ということか。俺たちがいくら討伐しても怪異は無限に生まれるわけか。
ひどい。地球に住む人たちを何だと思ってるの。許せない。
だよな。けどまあ、月の人間も怪異化から逃れるのに必死だったんだろうよ。だから許せってわけじゃねえが。月の科学技術なら何らかの対抗手段もあったんだろうが、増えすぎた人類全てを救うのは土台無理な話だ。
ポープ博士の記憶にも残っているわ。怪異の脅威に怯える人々の姿が。
さて、若菜さんに話を聞くにもしばらくは待機だな。サボ、もとい休息時間ってことで問題ないね。
いいよ、言い直さなくても。堂々とサボってくれ。この先の話はお袋の目が覚めてからにしよう。
จากการสนทนาเมื่อกี้นะครับ เป็นการสันนิษฐาน เป็นการส่งข้อสงตอนแรกนะครับ เป็นข้อสงสัยของฮานาบินะครับ ว่าทำไมนะครับ ออเทอร์ถึงมีจำนวนมากนะครับ ทั้งที่คนในโลกน่ะก็มีเปลี่ยนเป็นออเทอร์เพียงนิดเดียวนั่นเองนะครับ ซึ่งทางอาราชิก็เลยสันนิษฐานว่ามันอาจจะเป็นสัตว์นะครับ อาจจะกลายพันธุ์จากสัตว์มาเป็นอันนี้นั่นเองครับ เนื่องจากเป็นไอ other particle นะครับ ไอฝุ่นที่จะแปลงร่างเนี่ย มันสามารถทำให้สิ่งที่มีชีวิตกลายเป็น other ได้นั่นเองครับ
感謝してやってもいいぞ。
ซึ่งคางเงโร่ก็เลยบอกว่าเกือบถูกทั้งหมดนะครับ แล้วก็บอกว่ามันมี station มันมีฐานบัญชาการจะเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นเหมือนฐานนะครับ ที่ลอยอยู่ในอวกาศนะเป็นสถานีนะครับของดวงจันทร์นะ เอาไว้คอยส่งนะครับสัตว์ ผ่านไอวงแหวนสายฟ้านะที่กันโลกเอาไว้ที่ตัดขาดระหว่างโลกนะครับ กับ ดวงจันทร์เอาไว้อะเพื่อส่งออเทอร์ให้มาบุกโจมตีที่โลกมนุษย์นะครับซึ่งมันเหมือนกับเป็นการว่า
自分のユイトが。
มึงก็รับมือไปตลอดกาลแล้วกันแล้วก็เหมือนต้องการเป็นการยืมมือออเทอร์ให้มาทำลายโลกมนุษย์ด้วยนั่นเองนะครับไม่รู้ว่าทำไมนะครับว่า moon ดวงจันทร์นะครับถึงปฏิเสธโลกมากมายขนาดนั้นนั่นเองนะครับ ได้จึงเกิดแบบเหมือนกับเป็นภารกิจรายวันให้ส่งสัตว์แบบที่เกิดแล้วเกิดใกล้ตายอะไรลงแบบ
私の好みが分かってるじゃないか。ありがとう。
อัดลงมาให้กับโลกเพื่อเปลี่ยนเป็นออเทอร์บุกโจมตีโลกนั่นเองนะครับ ยังไงก็เนื้อเรื่องใน part ที่
嵐が
おいおい、
เท่าไหร่แล้วนะครับเพราะ
世間。
嵐が。
ว่ามันเป็นเนื้อเรื่องค่อนข้างยาวนะครับน่าจะแบ่งได้ part 2 part นั่นเองนะครับ ก็
ユイトがますます頼もしく見えるよ。
ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ติดตามรับชมยังไงก็
その調子で私の分も働いてくれたまえ。
ดีใจจริงๆนะครับที่ติดตามกันมาถึงขนาดนี้นั่นเองนะครับเป็นเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างสนุกมากๆเลยนะครับเกมนี้ผมว่า
嵐の分もはめてもらえたのは嬉しいかな。
ตอนแรกผมซื้อมาเพื่อเอามันแบบ มันเป็นเกมบู๊เกมหนึ่งที่ผมไม่ได้คิดว่าเนื้อเรื่องมันจะ มากขนาดนี้นะว่าเนื้อเรื่องมันจะดีแบบซึ้งกินใจมีปมมีนู่นมีนี่ให้เราแบบ ได้อ่านได้ติดตามดูนะมันสนุกมากๆนะครับในเนื้อเรื่องของ
そういえば、重ねの空なあ、重ね。
เกมนี้ผมว่าค่อนข้าง
ええ。
実は、
ชอบทีเดียวเลยนะครับ
そうね。
え、
รวมไปถึง
二人で。
実践。
ยังไงก็วันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมส่วนสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนั่นเองนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนั่นเองนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผมยังไงวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
聞くに、単なる私にと。
วันนี้สวัสดีครับ
いいわね。